ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเบิ้งพ่อแม่พี่น้อง โดนน็อกไปแล้ว <laughs> กาดตกน้อยเดียว โดนเตะก้านคอล้มปังงางเลยเบิ้ง <laughs> บักถั่วยายแมว หนอนซอนใบลงเห็นบ่ ที่ว่าไว้ถ้าฉีดยาบ่อยู่ เหลือ ใบโลนเบิดเห็นบ่ วะ โอ้ย หมากก็สิตรงบ่เนี่ย เห็นบ่ หมากมันก็ ขวนมันก็สิบ่งาม เห็นบ่ หมากงอๆ เห็นบ่ วะ โลนเบิดเต็มใบ อันใบมันโลนเต็มดิน เห็นบ่วะ หนอนซอนใบลง เป็นหยังบ่ฉีดยา <laughs> บ่อยู่ คือยายแมวน่ะฉีดเนาะ เมื่อวานนี้ก็ฉีด มื้อแลงวานก็ฉีดเนาะ ฉีดแล้วมื้อคืนมาฝนก็ตกค่ะ ห่างแค่ชั่วโมงกว่าๆ เนาะ บ่รู้ว่ามันสิตายหรือบ่ตาย มันเป็นปัญหาของหน้าฝนเนาะ ฉีดค่ะ แต่หากฝนตกเนาะ ก็ล้างยาเฮาไป มื้อนี้วันที่ 11 มีนา 2567 ยายแมวลงคลิปไปที่ว่าหนอนลงหั่นวันที่ 7 4 มื้อค่ะ เบิ่งสภาพ 4 มื้อ <laughs> บ่เหลือฮอดใบแล้วค่ะ เบิ่งใบแล้วโลนเบิด บ่เพิ่นบ่ หนอนซอนใบกินพักเดียวนึงค่ะ 4 มื้อเนาะ บ่เหลือเลย ฝนลงค่ะ เพราะว่ายายแมวก็ฉีดยาแล้วก็ฝนตก ฉีดยาแล้วก็ฝนตกเนาะค่ะ นึกว่ามันสิอยู่ มันบ่ตายเนาะ เพราะยามันบ่ค่อยได้ซึม นี่ฉีดไปมื้อแลงวานนี่ก็เบิ่งสภาพว่า มันก็คือมันตาย <laughs> แต่พอห่างยาจักหน่อยเนาะ นี่ ตัวตายก็ตาย ตัวยังก็ยังเนาะ ไปอะ ขาดทุนค่ะงวดเนี้ย เพราะว่าเก็บได้หกครั้ง หกครั้งก็ปะ กะเก็บอันเดือนหนึ่งก็ 15 ครั้งเนาะ เว้นมื้อ นี่ยายแมวได้หกครั้งค่ะ เบิ่งสภาพบักถั่ว หมากก็มีอยู่ค่ะ แต่ใบไปก่อนละ ใบไปก่อนแล้วนะ คนบอก โอ้ย บ่ต้องเด็ดใบยากดอก มันโลนเองเลย เห็นบ่ ใบมันก็สิเหลืองแล้วก็โลนปันใบไม้ร่วงเลย เห็นบ่ ว่าดินนะ เต็มดินเลย โอ้ย เป็นงวดนี้ขาดทุนเนาะ ยายแมว เพราะว่าปุ๋ยก็ใส่ไป ปุ๋ยสูตรสามกระสอบเนาะ ปุ๋ยเร่งกระสอบหนึ่งเป็นสี่สอบ ก็ตก 4,000 5,000 เนาะ เก็บได้ครั้งละ 10 กว่า 20 มัด ได้ครั้งหนึ่งเนาะ ได้ประมาณบ่พอ 100 มัดค่ะ บ่พอ ยังบ่พอ 100 มัดเนาะ ต้นทุนก็แปะหมื่นนะคะ <laughs> ทั้งปุ๋ย ทั้งดาง ทั้งหยังเนาะ ตะไคร้ ทั้งยาฉีดเนาะ ค่ะ บ่ขาด ขาดแฮงเฮานี่นะ เบิ่ง โอ้ย เมื่อยเบิดแล้ว เป็นคือกันเบิดค่ะว่าใบโลนเบิดบ่เหลือฮอดใบให้เห็น แต่ซีดยาค่ะเบิ่งมันสิแตกยอดบ่ แตกใบออกมาว่านี่กำลังแตก ยอดเห็นบ่นี่เบิ่ง มันแตกดอกอยู่ค่ะแต่ถ้าแตกดอกบ่มีใบปรุงอาหารมันก็มากสิบ่งามเนาะมากมันก็สิฟอไว้แบบนี้เห็นบ่ มากก็สิขึ้นข้อขึ้นอันในนะเห็นบ่แล้วมันก็สิแก่แล้วก็สิบวมเลย หัวมันก็สิรีบเห็นบ่ หัวมันสิบ่โคเนาะเพราะว่ามันบ่ขออาหารเบิ่ง นี่เห็นบ่ ฝักกับสิบ่ยาวเท่าใดเนาะเห็นบ่ฝักน้อยๆก็สิขึ้นมันก็สิแก่นะเห็นบ่เนี่ย มันอยู่ที่ใบเนาะรักษาใบบ่ได้ค่ะ อันมากดกอยู่พ่อแม่พี่น้องเห็นแต่มากสังลังเลยเห็นบ่ เห็นแต่มากน้อยเลยแต่หักมันสิ ใหญ่ส่ำใดก็บ่รู้เนาะยายแมววะ บ่เห็นบ่มากมันนะ มากหลายอยู่ จะเก็บคืนนี้แล้วค่ะ บ่รู้สิได้น้อยได้หลายปานใดเนาะ วิธีเก็บยายแมวก็สิบอกไว้เดี๋ยวนี้เวลา วิธีเก็บเขาสิบีบออกสิเนี่ยเห็นบ่เอาหัวโปมือบีบ ยูไปเนี่ยยูบ่ได้เอาเล็บหยิกนะยู แล้วมันจะได้หัวมาแบบนี้นี่ เห็นไหมสิเก็บให้เบิ่งนี่บักบวมมันเนาะ <laughs> ก็เลยเก็บค่ะ นี่เห็นบ่ เป็นมากสินี่มือเขาก็สิเก็บบีบสิเนี่ยเอามือ เอานิ้วชี้ห้องไว้แล้วก็มือ นิ้วหัวโปมือนี่กดลง นี่มันก็สิได้หัวมาแบบนี้เราบ่ได้เอาเล็บหยิกเด้อเล็บหยิกนี่บ่กุ้มคืนหรอกค่ะ เก็บเล็บเนาะ บ่ ได้เอาเล็บหยิกเด้อ ได้แล้ว มาก็บ่ใครงามปานใดเนาะ เมื่อยเบิดแล้วค่ะถ้าเป็นรุ่นที่เลี้ยงลูกอันส่งลูกเรียนอยู่ทุกจังเลยเนี่ย <laughs> ตักสิหาเงินได้เนาะ เอาบงบ่อยู่ค่ะนี่บ่วิธีเก็บ เดี๋ยวแม่เอานี่กลับไว้ก่อน นี่วิธีเก็บเนาะ มือบีบ มือหองแล้วก็บีบ นี่ มันต้องมีเหลี่ยมมันเนาะ ถ้าคึกเหลี่ยมมันก็สิ กดแล้วสิ หักไปเลยค่ะเบิ่งมะเขือปลูกไว้กระดกอยู่ นี่ มะเขือไว้กินเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะยายแมวมาค่ำ แวบมาค่ะแวบมา เบิ่งมุมสูงเป็นยังไง บ่ใครไม่เห็นใบแล้วโอ้ย เรื่องเบิดเลย ถ้าอยากรู้ว่าไทหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ให้แบบใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ